แล้วแต่อำนาจของความบีบคั้นยิ่งมีความบีบคั้นมากเท่าไหร่ถ้าเรียกว่าตัณหา นะความบีบคั้นมากเท่าไหร่ก็บีบคั้นให้เร่าร้อนให้ทุกข์ทนสามารถเบียดเบียนตนเองได้ สามารถเบียดเบียนคนอื่นได้ นี่ เมื่อคนที่เห็นทุกข์เห็นความบีบคั้น นะก็จะค่อยๆเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาว่าโอ้ทำไมเราต้องดิ้นรนขนาดนี้ เหมือนพวกเราที่ผ่านชีวิตมา ทำไมเราต้องดิ้นรนขนาดนี้ทำไมเราต้องแข่งขันทำไมเรา แล้วเราที่เคยคาดหวังว่าเราจะยึดถือเอาพึ่งพาอาศัยเอาสิ่งเหล่านั้น พอเรามาดูแม้แต่ร่างกายของเรามันก็ค่อยๆเสื่อมสลายลงไปพอมันเห็นชัดขึ้นในร่างกายตัวเอง ก็คลี่คลาย นะ พอเรามองไปรอบๆปุ๊บ เพื่อนเราที่เคยมีก็ค่อยๆร่วงโรยหล่นไปหล่นไป นะเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนใช่ไหม ต่อไปก็จะมาเป็นเรามาถึงความเป็นเราต่อไปเราก็ต้อง ออกจากระบบเหมือนกัน นะ คืนสู่ความเป็นธาตุดิน นะฝังไว้ใต้ผืนแผ่นดิน นะ ย่อยสลาย รวมกันเป็นหนึ่งกลายเป็นธาตุดิน ร่างกายของเราที่เคยเข้าใจว่า นะจะอยู่ด้วยกันอย่างนิรันดร์ว่าอย่างนั้น ที่แท้แล้ว มันไม่ต่างจากบ้านเช่าหลังหนึ่ง ที่เราจะต้องย้ายออกร่างกายของเรา นะสุดท้ายเราก็ต้องย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนี้